เร็วเร็วเร็ว
เอาได้เลย วิ่งร้านนะอ่ะ
เอาหัวลาน
วิ่งร้านไป
<laughs> หัวเทียมหลัก
ไป อืม โอ้ อ๋อ เอาวิ่งร้านก่อน จ้า จ้าก่อน
ยาดายาดามาเลย
เอาวิ่ง เอาวิ่งเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง
ยาดามาเลย
มันห่วงทีวี
งานมองตรงนี้
แล้ว
จ้าเอ๋ มองกล้องหน่อย
จ้า
อยู่อยู่เหมือนเด็กผู้ชายนะ
โอ้โห โอ้ โอ้ จ้า จ้า จ้าก่อน
โอ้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  แหม่แรงดีเอ้ยแรงดี
อ้าววิ่ง จ้าจ้าวิ่งหาจ้าอีกจ้า